การบวชชีพราหมณ์นั้น ถือเป็นการบวชชั่วคราว เพื่อเป็นการสร้างบุญกุศล หรืออุทิศบุญกุศลให้กับพ่อแม่ ญาติพี่น้อง ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ตาม นอกจากจะสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่แล้ว ยังได้อานิสงส์มากมายอีกด้วย อานิสงส์การบวชชีพราหมณ์ การปฏิบัติธรรม โดยการบวชชีพราหมณ์ ผู้บวชจะได้อานิสงส์ดังนี้ หนึ่ง จะทำให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน พรั่งพร้อมสมบูรณ์ด้วยลาภ ยศ สรรเสริญสุข ตามปรารถนา สอง กรรมในอดีตจะคลี่คลายลงได้ จะทำให้วิบากกรรมจากหนักกลายเป็นเบา จากร้ายกลายเป็นดีได้ สาม มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีสติปัญญาที่แจ่มใส ปัญหาชีวิตต่างๆจะคลี่คลายลงได้ สี่ เป็นการบำเพ็ญเนกขัมมะบารมี เป็นปัจจัยสู่หนทางพระนิพพานในภพชาติ